ถ้าหากเธอรู้ว่าฉันเหงา เธออยากจะมาหาฉันไหม แค่นี้ได้หรือเปล่าช่วยบอกฉัน ที
สวัสดีค่ะ ฟางค่ะ วันนี้นะคะจะมาพาทัวร์มหาลัยนะคะ <laughs> ไม่ใช่วันนี้นะเรามาถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ค่ะ ซึ่งมีชื่อเพลงว่าถ้าเธอรู้ว่าฉันเหงา เพลงนี้ก็จะมีเรื่องราวที่ย้อนไปตั้งแต่อดีตไปจนถึงปัจจุบันอย่างนี้ ตอนนี้ก็อยู่ที่กอง MV นะคะ แล้วก็แอบบอกว่าวันเนี้ยเรามีพระเอก MV ด้วยอืมเป็นคนที่ทุกคนน่าจะรู้จัก เดี๋ยวไปแอบดูเขากันค่ะ
อะไรใช่ไหมเล่นใช่ไหม
อันนี้ปีหนึ่งอันนี้ปีปีสาม
จริงๆเรียนจบไปแล้วครับ
ไอ้เรียนเรียนไม่จบเลย
ซีนเมื่อกี้ทำอะไรบ้างคะ
ซีนเมื่อกี้อะค่ะก็ล้างอุปกรณ์การเรียนค่ะ แล้วก็คนไม่ดีก็มาแก้ แต่ชีวิตจริงคือแบบว่า
ผมขอโทษครับ
ร่วมงานกันครั้งแรกป่ะคะ
ครั้งแรกครับ
ถ้าตามตรงวะ เกร็ง <laughs> และนี่คือซีนแรกครั้งแรกที่เคยเจอกันเลยค่ะ แต่เดี๋ยวต่อไปเรื่อยๆก็น่าจะ เดี๋ยวรอดูดีกว่าว่าพอจบวันแล้วจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างความสัมพันธ์ของเรา
ฝากพี่ฟางละลายพฤติกรรมด้วยครับ
ไม่ใช่ว่าฉันจะไม่มีใครมาคอยช่วยเคียงข้าง
ซีนถัดน้
ต่อไปเป็น
ำเอ้ยเกลียดมาก
เธอไม่
สมมติว่าเรามีกระเป๋าไหม
ถ้าหากเธอรู้ว่าฉันเหงา เธออยากจะมาหาฉันไหม ก็เข้าใจเธอแล้ว
เมื่อกี้เหรอคะเป็นซีนที่เรานอนอยู่บนปิกนิกค่ะ ก็คือเสื่อมีอยู่เท่านี้ <laughs> เล็กมากๆ แล้วก็เบียดกันอยู่ก็เป็นซีนแบบกุ๊กกิ๊กน่ารักเป็น moment ที่ เคยเห็นในการ์ตูนเห็นในหนังแต่ไม่เคยใช้กับชีวิตจริง ต่อไปจะเป็นลายซิงแล้วค่ะ ก็จะต้องไปเปลี่ยนชุดใหม่ ก็จะออกจากลุคนักศึกษาแล้วอะค่ะ ต้องเปลี่ยนเป็นชุดแบบอลังการ ไม่ spoil ดีกว่าต้องรอดูเอง
ขอให้เธอกอดฉัน โดยที่ใจไม่ต้องมีเขา แค่นี้ได้หรือเปล่าช่วยบอกฉัน ที
เมื่อกี้ไปนอนทำอะไรตรงนั้น
เกือบหลับเอาจริง <laughs> นอน sync มันเป็นลาย sync ที่แบบขอบอกว่ามันเป็นความท้าทายมากนะ เพราะว่าฟังจำได้ตอนอัลบั้มแบบแรกสุดของการทำงาน คือเคยมีตอนที่แบบตอนที่นอนแล้วก็ sync ซึ่งมันลำบากมากต้องหาหมอนมารองแก้มนั่นนี่แต่อันเนี้ยคือมันไม่มี แล้วเราก็ต้องนอนบนหญ้าที่ฝนเพิ่งตก แล้วคือตอนเนี้ยชื้นอยู่ทุกคนมันแฉะมากแล้วก็มีแมลงอุปสรรคเยอะ ที่สำคัญก็คือนอนยังไงไม่ให้เหนียงออก <laughs> คือแบบมันต้องนอนแบบ เออหน้ามันต้องมีมุมองศาไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคือเขาถ่ายทั้งเสยบนเสยล่างเสยข้างอะไรก็ต้องปรับกันไปค่ะ ชุดลุคนี้ก็จะเป็นชุดสำหรับร้องเพลงเท่านั้นนะคะ ไม่อยู่ในลายเรื่อง ก็คือตอนจบเขาไปแต่งงานกับคนอื่น เราก็เลยใส่ชุดเหมือนแต่งงานอยู่คนเดียวเศร้าๆ นี่คิดเองอาจจะเป็นช่วงที่กลับจากงานแต่งงานแล้วแล้วก็มา แต่ถ้าเราใส่ชุดนี้ไปก็อาจจะเวอร์กว่าเจ้าสาวนิดนึง
แย่งซีนเรา
แย่งซีนเราก็เลยตัดสินใจว่างั้นเราไม่ไปดีกว่าเรามานอนร้องเพลงกับดอกไม้ดีกว่า <laughs> นี่คือเรื่องราวของวันนี้
ไม่ใช่ว่ายังจะอยากจะยื้อไม่มองหา
ตอนที่ได้ยินเพลงเนี้ยก็ชอบชอบเมโลดี้อะไรทุกอย่างแล้ว แต่ว่าเนื้อร้องเราก็มีการแบบปรับกันมาจนอันเนี้ยเป็นแบบ Final Version นะคะ คิดว่าเป็นประสบการณ์ที่ทุกคนน่าจะเคย relate ได้อะไรเงี้ย เพราะว่าถึงแม้ว่าการเลิกลากันไป แต่มันก็ยังมีความทรงจำและใน moment moment หนึ่งเนี่ย มันก็อาจจะคิดถึงเขาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เปียกใช้ได้เปียกเลยแหละ เปียกเลยแหละ
แค่จะขอให้เธอกอดฉัน โดยที่ใจไม่ต้องมี
มาเปียกด้วยกันไหมคะ
แค่นี้ได้หรือเปล่าช่วยบอกฉันที
ฝนตกแล้วก็เคยเห็นเขา
ความคุ้นเคยมันไม่มีอะไรก็แค่
ก็เป็นเกียรติมาก
จริงๆ
เป็นเกียรติมากที่ได้ทำ เอ็ม วี ให้พี่ฟางค่ะ แล้วก็จริงๆ พี่ๆสองคนแบบคุยง่ายมาก แล้วก็ทุกอย่างแบบทุกอย่างดีเลยหมายถึงว่า แบบก็คือทุกทุกคนในทีมก็บอกกันว่าเออไม่ต้องถ่ายนานแล้วแต่ว่า take นี้ก็สามารถใช้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะพี่เขาแบบมีพลังงานที่ดีแล้วก็มีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
เขาเรียกว่าอยู่อยู่ในวงการมานานเขารู้ว่าแบบว่าต้องแสดงยังไง
ต้องทำยังไงอะไรก็รู้สึกก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างไปได้เร็วแล้วก็ happy กับภาพทุกอย่างที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ทุกทุกอย่าง ความอ้างว้างก็วนเข้ามาที่เก่า ทั้งทั้งที่รู้และสั่ง
ฮัลโหล
อันนี้ซีนสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ อันนี้เป็นเราในวัยที่โตขึ้นโตที่สุดเลยตอนนี้คือเป็นวัยแบบทำงาน senior แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยสนุกมากอยากถ่ายยาวกว่านี้แต่ว่าทีมทีมบอกพอแล้ว
แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้แอบเห็นว่า ให้เค้กเขาแล้วเขามีคนมาตัดนะ
เออเป็นคนไม่ดีคนหนึ่งเกดบอกเกดเลือกแค่นั้นเพราะมันใหญ่กว่า ได้เหรอไม่ได้ปะเค้กเล็กแล้วมันทำไมมันก็อร่อยได้ก็เออเราก็เลยเป่าเทียนทิ้งตัดใจ
แล้ว
แล้วแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมาเจอกันในวันนี้ในชุดนี้ค่ะ
ครับก็ตอนนี้พี่ฟางกำลังเปียกเปียกฝนอยู่ครับ เดี๋ยวผมต้องเดินเข้าไปเอาร่มให้พี่เขา ครับก็พี่ฟางลงทุนขนาดนี้นะครับตัวเปียกขนาดนี้และเพลงก็เพราะมากๆเลยนะครับก็อย่าลืมฟังกันเยอะๆนะครับผม
ช่วยบอกฉัน ที
ครับตอนนี้
พี่เกดพูดหน่อยค่ะพี่เกด
ครับตอนนี้ก็เลิกกองเรียบร้อยแล้วครับเราก็ผ่านซีนที่จะต้องเปียกทั้งสองคนไปเรียบร้อยแล้ว
พี่เกดไม่เปียกเลยค่ะ
เปียกแล้วนี่ไง
ไม่เปียกเลยค่ะเปียกน้อยมากนี่คือลูกหมาตกน้ำของจริง
เปียก ทำไมอ่ะงั้นเขาถามคุณแล้วแหละว่าทำไมถึงไปยืนตากฝน
เราคือเราอ่ะเดินไปแล้วเราอ่ะก็มีสายหนึ่งโทรเข้ามาแล้วก็รู้สึกว่า
เรากำลังอยู่ใน moment ที่แบบอยู่กับตัวเองอยู่ แล้วเราก็มีความแบบอินกับ moment นั้น
ฝนตกมาก็ไม่ทำให้เราแบบหลุดออกจากภวังค์ได้เออ
อ่าแต่เมื่อกี้มีพี่เขาถามเหมือนกันนะว่าทำไมพี่ไม่ไปยืนข้างบนนั้นจะได้ไม่เปียก
ฝนมันตกตอนที่แบบเดินมาพอดี
อ๋อก็คือจะไม่เดินกลับไปแล้วเราจะไม่ย้อนกลับ
ก็เพราะคุณนั่นแหละ แกแล้วทำไมถึง
อ๋อ
ทำไมถึงต้องทิ้งร่มด้วยแล้วกอดแทนที่จะแบบเฮ้ยเอาร่มมาเป็นห่วง
ไม่ก็ผมเห็นคุณเปียกแล้วผมก็เลยอ่ะผมทิ้งร่มจะได้เปียกด้วยกัน
อันนั้นคือเหตุผลเหรอ
อืม ปรุงสุขปรุงสุขไม่รู้เหมือนกันผมก็ตอบไปอย่างนั้นแหละเขาบอกให้ผมทิ้งผมก็ทิ้งเลย ครับตอนตอนเมื่อเช้าก็รู้สึกเกรงๆแต่ว่าอย่างที่บอกไปก็พี่ฟางละลายพฤติกรรมชวนคุยเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็เออเราก็ผ่อนคลายขึ้นครับ
เรื่องเรื่องชีวิตจริง เรื่องเรื่องของ ค่ะก็ก็ตอนนี้ก็น่าจะเราเป็นสองคนที่เปียกแฉะ
อืม
ก็คือมีกันอยู่สองคนคนอื่นก็คือเหมือนมาใกล้เราแล้วก็แบบไม่อยากใกล้แบบไม่อยากตัวติดไม่อยากเปียกไปด้วยก็เลย
ไม่ใช่แค่คนอื่นนะพี่
ทำไม
เปล่าไม่มีอะไร <laughs>
อ๋อก็รู้สึกว่าทำงานแบบค่อนข้างแบบละเอียดนะคะแล้วก็แบบใส่ใจค่ะแล้วก็ ฝนแบบแน่นมากคือไม่เคยถ่ายอะไรที่แบบฝนเม็ดใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนึกว่าเหมือนแบบว่า
เวลาที่เราแบบหยดน้ำใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่ายิ่งหยดไกลมันก็คือแบบมันจะกระจ ออกไปมันก็จะเล็กลงแต่เนี่ยมันเหมือนแบบ
ต้นต้นฝักบัวมันอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันก็เข้ามาเลยอ่ะ แต่เราก็ต้องแบบขึงตาต้องใช้คำว่าขึงตาไว้เพราะว่าไม่งั้นก็คือแบบไม่ได้เลยอ่ะโอเคค่ะ
ครับพี่พูดไปหมดแล้วพี่พูดไปหมดแล้วค่ะ
อ๋อพี่เกดไม่มีอะไรจะเสริมใช่ไหมคะ
<laughs> อ่าก็อย่างที่พี่บอกเลยแต่ว่าผมมันไม่ค่อยโดนส่วนใหญ่มันจะไปยิงฝั่งพี่ฟางมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ให้ให้พี่เกดฝากก่อนแล้วนะคะ เอายิงฉุบค่ะ คนชนะได้เลือกอ่ะให้เกดฝากก่อนแล้วกันค่ะให้เกดฝากก่อน
คุณชนะได้พูด
ทำไมอ่ะให้เกดฝากผลงานก่อนแล้วก็ชวนเอ้ยแล้วก็
เอาเลิกกองแล้วไปกลับบ้านอ๋อยังอ๋อยัง
แล้วก็เชิญเชิญทุกคนไอ้เชิญชวนทุกคนทุกคนตอนนี้คือตีหนึ่งตีหนึ่งแล้วนะอ่ะเชิญชวนทุกคนให้หน่อยค่ะเป็นหน้ามาให้หน่อยค่ะ
ครับ ครับ ตีหนึ่งแล้ว ครับก็ ครับก็
ไม่ต้องเป็นหน้ามา <laughs> เพราะว่าเพลงนี้มันดีจริง
ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นการร่วมงานของผมกับพี่ฟางครั้งแรกเลยแล้วก็พี่ฟางยอมทุ่มเทขนาดนี้นะครับตัวเปียกเป็นลูกวัวเลยฮะตอนนี้ก็
ลูกหมาน่ารักกว่าเปล่า
<laughs> อ๋อลูกหมาอ๋อลูกตัวเปียกเป็นลูกหมาเลยก็ก็ฝากด้วยแล้วกันนะอ่ะผมมาเรียบร้อยแล้วของฝั่งผม
ลูกเป็นลูกวัว อ่ะ ค่ะก็ขอฝาก เอ็ม วี เพลงถ้าเธอรู้ว่าฉันเหงาด้วยนะคะก็เป็นเพลงที่แบบว่า ทุกคนน่าจะชอบแล้วก็มีอารมณ์ร่วมไปกับเรื่องราวนั้นๆได้นะคะแล้วก็พวกเราก็ทุ่มเทตั้งใจค่ะอยากให้ไปดูก็ใครดูแล้วเข้าใจไม่เข้าใจยังไงก็เขียนคอมเมนต์ได้เฮ้ยต้องทายด้วยนะให้ทายว่ามันมีกี่ช่วงเวลาเออ
ครับ
ดูถ้าเกิดว่าใคร crack ได้หมดนะคะก็เก่งมากถ้า crack ไม่ได้หมดก็ดูซ้ำอีกรอบหนึ่งแล้วกันค่ะ ก็ไปดูได้นะคะ เอ็ม วี เต็มในช่อง Spicy Disc นะคะเบลอไปหมดแล้วอะไปเลยดีกว่า Good night นะคะ
แค่นี้ได้หรือเปล่าช่วยบอกฉัน ที